เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RUNG นะครับวันนี้เรามากดแบบ กดสุ่มทีมนะครับไปกับน้องชาย ที่ เจอกันในเฟซนะครับ ไปกันเลย นายชื่ออะไรอะ
ว่า ก็เราชื่อตาลไงนายจำไม่ได้เหรอ
โอเคน้องตาล เราไปกันเลย โอ้เจอห้องเร็วมาก ครับเปิดโหมดโฟกัสเกมก่อน โอ้ยยังไม่เข้า
It was a nightmare to be stuck on the island.
เกมแล้วยิงกันแล้วเนี่ย
But also a good dream too, kinda. You know, with her.
เฮ้ยกางเกงปีกนก อยากได้
แดงที่นาย
นายเราอยากได้กางเกงปีกนกแดงกับเขาอะ โอ้โหเสียงดังมากเสียงดังมากเสียงดังมาก
มันเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะนาย
ใช่ใช่มันเข้ามาใหม่ เราอยากได้มาก อ้าวไม่ได้ยินนี่หว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เราอยากได้นะ
นายก็ลองเติมไป
ใช่แต่เราไม่ได้เติมอะ เพราะเงินเราไม่พอ ให้เพื่อนโดดแล้วกัน มีใครจะเปิดไมค์กับเราได้หรือเปล่า
เปิดไมค์ด้วย
โลโลเพื่อน
โลโลนะนายได้ยินเปล่า
มีใครได้ยินไหม แน่นจมูกจังเลย
เปิดไมค์ด้วย
เปิดไมค์ด้วย
ลงเลยนะลงเลย
We are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
ดูมิตี้มิตี้ลงกับเราด้วยนะ
โอเค
มันจะเอานกมานะนายมิตี้เนี่ย
เรา ใช่ใช่มันเอานกมาแน่นอนเราไม่ขึ้นไปข้างบนนะเราเล่นบ้านล่าง
ที่กางเกงปีกนกด้วย
โอ้ย
เราเห็น นกคนหนึ่ง
เราเล่นตรงนี้เราเล่นตรงนี้อย่าชนมากอย่าชนมากเดี๋ยวเราตาย เรากลัว เรากลัวเราขอโทษ
นายเราเจอคน
เราก็เจอ เราเข้าฟาร์มก่อนเดี๋ยวเราส่งพลังใจไปช่วย
อุ้ย เรากลัวมากเลยตอนเนี้ย แล้วมันไม่มีใครช่วยเราเลยนะ
เราก็ไปช่วยไม่ได้
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวเราว่ายน้ำไปช่วยเราไม่รู้จะตายหรือเปล่า <laughs>
นายระวังตายกลางน้ำเลย
ตื่นตัวเข้าไว้
ใช่ เราก็กลัวเราก็กลัว อ้า อ่า
นายโดนถอย
เราจะตายแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ตายหรอกระวังนะอยู่ตรงต้นไม้ในบ้านน่ะ
หลบก่อนก็ได้
นายเพื่อนเปิดไมค์แล้ว ฮัลโหลเมื่อกี้นาย เบอร์สอง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ย
นายเปิดไมค์คุยกับเราหน่อยดีเบอร์สองอ่ะ นายลองระวัง ระวัง
ช่วยด้วย
ไปนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
นายปีกนกปีกนก
เจอแล้วใจเย็นใจเย็นเรายังไม่อยากตาย ช่วยด้วย
นายมีศพเราด้วยนะเมื่อกี้
โอ้ยใจให้
เยี่ยมเลย ตื่นตัวเข้าไว้
นายเล่นเก่งมากเลยนาย
ฟุกเราฟุกเราฟุก อ้าว ดูพีเวลซ่องไปดิ
นายไปเอาศพเราดิมีของเยอะเลยนะ
ใจเย็น
ระวังด้วยนะ เรากลัวนายตายด้วย
โอ้ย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 
ไป
ปีกนกเออปีกนกเอออ้าวไอ้เหี้ย มีคน
รถ เข้าบ้าน นายสุดยอดเลย
ไม่มียาแล้วไม่มียาแล้ว
ได้ เดินลงไปเดินลงไป
โอ้โอ้
โอ้นายเลือดเหลือนิดเดียว นายโคตรเท่อะนายพระมีพระอะไรคุ้มครองเนี่ย โคตรเทพเลยเนี่ย
ใจเย็นนายกระสุนเราก็หมด
อ๋อรู้แล้วนายเอา ไฮยาโตะมาใช่ไหม
ใช่เราไฮยาโตะมาด้วย
นายลองไปเก็บศพที่นายเก็บเมื่อกี้ที่นายยิงไว้อ่ะ
เฮ้ยมันยังมีคนอยู่เลยนาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูไว้ก่อนลองดูก่อน
เอ้ยไม่เป็นไรเฮ้เรายังมีเพื่อนอีกคนใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เรากลัวนายตาย
เฮ้ยเราคิวไปซ้ำตัวทำไมเราได้แค่ซ่องวะ
ไม่รู้โดนล้านไหม
เออมันน่าจะคนละตี้น่าจะมีซ่องตี้อ่ะ
นั่นไงนั่นไงมันลงมาจากบนหลังคามันน่าจะ แคมป์มั้งเมื่อกี้มันน่าจะแคมป์อยู่
โอ้นายไม่มีอะไรเลยวะ
ระวังนะระวังนะ นายอีกคนนึงมีลูกซองควงแล้วนะ
เพื่อนเลยหรือว่าฝั่งตรงข้าม
นายนายนายไอ้นี่เลยมันยิงเราไอ้นี่แหละ
อืมใช่เราตายแล้ว เฮ้ยมันไม่ตายวะ
ไม่มาโดนแค่แฟดไงมันไม่ใช่ระเบิด
อ๋อ ระเบิดแฟลชเด้อ
เออนั่นแหละไม่ใช่ระเบิดมันโดนแค่แฟด
เพื่อนวิ่งเข้าไปเลยไหม
นายที่ทำให้ตาลายๆอ่ะที่มันเป็นแสงน่ะ
อ๋อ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  เพื่อนนี่เลยเพื่อนนี่เลย เชื่อเราว่า
ถ้านายยังไม่อยากตายนายต้องรีบหนี
ใช่ไอตัวที่อยู่ฝั่งน้ำฝั่งนู้นน่าจะเป็นพวกเดียวกับมัน
แล้วว่าตัวที่นายยิงไปเมื่อตะเกียเราน่าจะตีเดียวกันมั้ง
เรายิงไปซ้ำตัวต้นเกมอ่ะนายเห็นใช่ป่ะแล้วก็บนบ้านอีกซ่องตัว
บนบ้านนะที่เราโดนยิงตัวแรกกันน่ะ เราจำได้เลยไอ้นั่นน่ะ เมื่อเช้าเนี่ยเราเล่นแบบแต่งตัวกากใช่ไหม
ใช่
แล้วทีนี้เราเชิญนายไป อยู่ดีนายออกตี้เฉยเลย
อ๋อเรา
นาย
ออกไปรีเกมแป๊บเดียวแต่ว่ามัน เราลืมเข้าเกมอ่ะ
เราเห็นนายทักมาว่านายอย่างเงี้ยเราก็เลย ทักกันว่าครับอะไรแบบเนี้ย
อืมเราก็จะชวนเล่นเกมนี่แหละ เราเข้าเกมอีกทีนึงนายก็ไม่ได้ on เกมแล้ว
เราแบบ เมื่อเช้าเราเล่นแบบนานมากแล้วเรา ไม่เห็นนายออนเลย
อืม
เราตื่นตั้งแต่ตี 5
ตื่นโอ้ตื่นเช้าแท้ นายตื่นเช้าไปเปล่า
เราทักนาย เออใช่เรา ทักนายไปสักประมาณ6:18นี่แหละ
โหเรายังไม่ตื่นเลย เราหยุดงานไงเราหยุดงานปุ๊บเราก็เลยอยากจะนอนตื่นสายถูกมั้ง
อ้าว นายทำงานแล้วเหรอ
ใช่เราอายุ19แล้วนะ
ทำงานอะไรอ่ะ
อ่าเราทำก่อสร้างครับ ทำฝ้า ไม่ใช่ก่อสร้างเป็นงานประเภทตกแต่งครับ
นาย ถ้านายมาขี่รถแบบขี่รถยนต์น่ะมาหาเราได้นะนายโคตรเยี่ยมเลย
อ้าวเราจะไปห้านายทำไมอ่ะ
นายมาได้เหรอ
ไปได้แต่เรายังไม่ไป เพราะเราก็ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ไม่หมายถึง ชีวิตจริงนะ
ใช่ใช่เรายังไม่มีตังค์เติมน้ำมันเลยตอนเนี้ย
เราอยู่จังหวัดน่านอ่ะ เราอยู่บ้านท่าน้ำอุ่น
อ้ายจังหวัดน่านโอ้ไกลมาก
เราใกล้นะ
เราอยู่กาญจนบุรีนะ
โอ้ไปอยู่
อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนมีคน บ้านโอ้โหข้างล่างก็มีจะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเหาะไปหาไหม
จะเข้าวงยังไงก่อน
นายก็ พวกเราเร็วเกินเพื่อนคนนี้ใจพูด ดีมาก นายงั้นเราไปเก็บไอ้ดอกตรงนั้นนะ
ไปเลยครับเก็บเลยเก็บเลยโอ้โห
ตื่นตัวเข้าไว้
เฮ้ย เฮ้ยคน คน
ตรงไหน ว่ายเราเจอนาย
คน ไหนก็เจอเลย
คนมันจะมาเก็บไอ้ดอก
ไหนก็เจอเลย
โอ้ เราเจอคนขี่ตุ๊กตุ๊กด้วย
อ้าวอี
เราต้องรีบเก็บแล้ว เราไม่แตกได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยนายเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป อื้อ
เฮ้ยเราเก็บไอ้ดอกทัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง เก็บไม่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  นายเราเจอVS
เราขึ้นไปข้างบนโอ้โห ไอ้เหี้ยดิ เฮ้ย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 สะโพก
โอ้เรา
โอ้เมื่อกี้จะ
นายเราเจอสี่ตี้ เราเจอสี่ตี้เลย ข้างหน้าข้างหลัง
โอ้ ใช่ต่อ
ซ้ายขวามี
วงมันเล็กแล้วอ่ะเพื่อน มันลงมาแล้ว
เฮ้ยเสื้อสีแดงเสื้อสีแดงเสื้อแดง
ยิงมาเลย
Triple kill.
ข้างบนข้างบน
โอ้ย
ไหนถ้านายวิ่งตรงไปปุ๊บมันจะยิงมีข้างบนยิงอีกตัวหนึ่งพอเราเห็น
แล้วว่าวิ่งอ้อมดีกว่านะ
ใต้สะพานเราเห็นคนด้วยเฮ้ยมันน่าจะยังไม่เห็นเรา เมื่อกี้เนี่ยเรายิงล้มต้องไล่ตัวไม่ได้คิวเลย
มันชุบกันก่อนใช่ไหม เอ้าดาวเฉยเลย
เจาะเลยไหนเจาะเลยอีกนัดเดียวมันจะตายแล้วอะ โอ้
เรียบร้อย
ย หัวแตก
วงก่อน
เว้ย วงแรง อ้าว
Quadra kill.
โอ้ยยันลุ้นแทนเพื่อนมาก ตายเพื่อนตายตายตาย เมื่อเรา
เฮ้ยเพื่อนโคตรเจ๋งเลยนายเพื่อนโคตรเจ๋ง
เฮ้ยมันมาคว้าแล้ว เพื่อนเก่งมาก
อุ้ย
แต่เพื่อนไม่มีเกาะแล้ว
ก่อหายเลย
โอ้โหซ้ำตัวเลยเพื่อนเอ้ย
เพื่อนไม่มีเหรียญด้วยนะ
ใช่ไม่มีเลี่ยน
ตายสบายไม่ตายก็รอด
เพื่อนเราเห็นรถอยู่ข้างขวา นายขับรถเข้าไปเลยก็ได้ วงแรงแล้ว
เพื่อนเจ็บเจ็บเจ็บ เรียบร้อยวงรถทีละ20แม่ง ทิพหาย
<laughs> วงโคตรแรง
นายออกเลยออกเลย
โอเคเอาละจบไปแล้วเกมนี้
เราขึ้น20
โอ้ยเราขึ้น29
โอ้โหนายเยอะจัด
โอ้เรายิงต้องเยอะอะ แต่เราได้ซ่องคิวดูดิ
นายเพื่อนอีกคนจะเล่นด้วยอ่ะ
เอาละครับผมกับน้องตาลก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เฮ้ยโคตรเนอร์ ครับ